สู้ๆไหมพี่ ต้องสู้นะ ต้องสู้นะ คนไทยต้องสู้ ไม่ว่าจะภัยอะไรมาถึงก็ต้องสู้ รัฐบาลนายกได้ห่วงใยถึงที่สุดอะ รักนายกลุงตู่ ลุงตู่ก็รักพวกเราเหมือนกัน จากใจจากใจ
ลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่อยู่นานๆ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  น่ารัก รักลุงตู่จังเลย
รัก
สู้ๆ
เหมือนกันเหมือนกัน
จ้าสู้ๆนะ
ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง
รักลุงตู่ รักลุง
ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ สู้ๆ สิงห์บุรี สิงห์บุรี สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะ สู้ไปกับนายกนะ